ครับผมพบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้ผมก็ได้เช็คไฟหางไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็ กำลังเข้ามาเปลี่ยนยางนะครับผม นี่ครับ ก็เปลี่ยนยางเสร็จผมถึงจะเดินทางไปจันทบุรีนะครับ เปลี่ยนทั้งหมด6เส้นนะเพื่อนๆ นี่ครับผม คือเราใส่หางก่อนนะครับ4เส้น หางใหม่ ทยอยเปลี่ยนนะเพื่อนๆ นี่ครับ เอายางหางเนี่ยครับผม ใส่ของใหม่4เส้นแล้วเอาตัวนี้ไปใส่แม่ก่อนนะครับ เพื่อประหยัดนะเพื่อนๆ จะประมาณนี้ครับ กว่าจะเช็คไฟเช็คอะไรเสร็จโหเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่นะครับยางเรา ที่จะใส่ นี่ครับ คู่หลังนะลายคู่หลังนี่ครับผม ส่วนนี้เราก็ใส่คู่หน้านะครับดีสโตนนะเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนก่อนนะครับ โอ้ยร้อนนะเพื่อนๆลมจะจับครับ ไปจอดไอ้รถไว้ใต้ต้นอะไรไม่รู้ ยางหล่นเต็มหัวเลยนะเพื่อน อันนี้ต้องไปหาที่ล้างรถอีกครับเนี่ย ล้างหัวอย่างเดียว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้น้ำยาง ที่มันหล่นมาจากต้นไม้ที่มันอยู่ตามหัวมันจะเป็นเม็ดใสๆเดี๋ยวมันจะล้างไม่ออกครับ เดี๋ยวผมออกจากนี่ไปปุ๊บผมก็จะไป เข้าร้านอาชีพนะครับผมแล้วก็ค่อยเดินทางไปจันทบุรีนะครับผม ครับเดี๋ยวเราก็รอช่างเอามาเปลี่ยน ยางให้เราก่อนครับแล้วค่อยเรา ค่อยออกเดินทางต่อนะครับผม นี่ครับ โอ้กว่าจะได้วิ่งงานนะเพื่อนๆ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้รถทีมงานเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับผม
หน้านี่เอาใส่ขึ้นไปทางไหน
ยางหน้าเดี๋ยวเราแกะ
แกะออกแล้วก็เอาไปใส่ล้อไหน ใส่ตัวแม่นี่ละ
ใส่ตัวแม่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใส่ตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวไอ้ข้างหลังอ่ะเลือกเอาดีๆแล้วก็ใส่ฝั่งโน้น
อ่าใช่ใช่
สองเส้นใช่ไหม
เอานี้ไว้ทางซ้ายก็ได้ เอาคู่นี้ไว้ซ้ายก็ได้ คู่นี้มันใจนี่หน่อย ซ้ายทางมันไม่ค่อยดีไง
กี่ปีแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำกินได้กี่ปีแล้ว นี่มากี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว
21อะ ปี21
โอ้ปีกว่าแล้วเนี่ย ใส่ได้นานอยู่นะปีกว่า
เดี๋ยวเราเอาฝั่งนี้มาไว้นี่ดีกว่าไง
ไอ้หน้าเนี่ย
ใช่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  เอาข้างซ้ายไว้เน้นข้างซ้ายหน่อยข้างขวาไม่ค่อยเท่าไหร่ ข้างขวาทางมันดีอยู่ไง โอ้